สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็พบกับคุณครูวิทยาอีกนะคะ ครั้งที่แล้ว เราเรียนกันในหน่วยที่1หรือว่าบทที่1เรื่องน้ำใสนะคะ เรารู้จักตัวละคร เราได้อ่านคำนำเรื่อง และได้สนุกสนานกับการร้องเพลงแล้วนะคะ แล้วก็ในครั้งนี้หรือว่าวันนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่ในบทที่1เรื่องน้ำใสเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านคำคล้องจอง และฝึกอ่านประโยคกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะฝึกอ่านกันเนี่ย คุณครูก็มีเพลงสนุกๆมาฝากนักเรียนอีกนะคะ วันนี้ ชื่อเพลงแม่ไก่ออกไข่นะคะ นักเรียนดูหรือฟังแล้วก็ร้องนะคะ แล้วก็ทำท่าทางไปพร้อมๆกันได้นะคะ เพลง แม่ไก่ออกไข่
แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ของฉันไข่ทุกวัน หนึ่งวันได้ไข่หนึ่งฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ของฉันไข่ทุกวัน 2 วันได้ไข่สองฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ของฉันไข่ทุกวัน 3 วันได้ไข่สามฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ของฉันไข่ทุกวัน 4 วันได้ไข่สี่ฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ของฉันไข่ทุกวัน 5 วันได้ไข่ห้าฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ของฉันไข่ทุกวัน 6 วัน
ได้ไข่หกฟอง
แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง
ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง
แม่ไก่ของฉันไข่ทุกวัน
7 วันได้ไข่7 ฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง
ไข่วันละฟองไข่วันละฟอง
แม่ไก่ของฉันไข่ทุกวัน
8 วัน
ได้ไข่8 ฟอง
แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง
ไข่วันละฟอง
ไข่วันละฟองแม่ไก่ของฉันไข่
ทุกวัน 9 วันได้ไข่9 ฟอง
แม่ไก่ออกไข่วันละฟองไข่วันละฟองไข่วันละฟองแม่ไก่ของฉันไข่ทุกวัน 10 วันได้ไข่กี่ฟอง
10 ฟอง
จบแล้วนะคะ นักเรียนเป็นไงบ้างคะ สนุกสนาน คิดว่านักเรียนคงจะทำท่าทางและก็ร้องอย่างสนุกสนานนะคะ
แม่ไก่ออกไข่วันละฟองไข่วันละฟองไข่วันละฟองแม่ไก่ของฉันไข่ทุกวัน1 วันได้ไข่1 ฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟองไข่วันละฟองไข่วันละฟองแม่ไก่ของฉันไข่ทุกวัน2 วันได้ไข่2 ฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟองไข่วันละฟองไข่วันละฟองแม่ไก่ของฉันไข่ทุกวัน3 วันได้ไข่3 ฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟองไข่วันละฟองไข่วันละฟองแม่ไก่ของฉันไข่ทุกวัน4 วันได้ไข่4 ฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟองไข่วันละฟองไข่วันละฟองแม่ไก่ของฉันไข่ทุกวัน 5 วันได้ไข่5 ฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ของฉันไข่ทุกวัน6 วัน
ได้ไข่6 ฟอง
แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง
ไข่วันละฟองไข่วันละฟอง
แม่ไก่ของฉันไข่ทุกวัน
7 วันได้ไข่7 ฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง
ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง
แม่ไก่ของฉันไข่ทุกวัน
8 วัน
ได้ไข่8 ฟอง
แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง
ไข่วันละฟอง
ไข่วันละฟอง แม่ไก่ของฉันไข่
แม่ไก่ของฉันไข่ทุกวัน9
ทุกวัน
วันได้ไข่9 ฟอง
แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง
แม่ไก่ออกไข่วันละฟองไข่วันละฟองไข่วันละฟอง
ไข่วันละฟองไข่วันละฟอง แม่ไก่ของฉันไข่
แม่ไก่ของฉันไข่ทุกวัน
ทุกวัน 10 วันได้ไข่กี่ฟอง
10 ฟอง
คำคล้องจองนะคะ ให้นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ พ่อแม่ แก้ไข ให้ช่วย ด้วยกัน วันพระ จ๊ะจ๋า น่ารัก ฟักไข่ ไก่ตื่น ชื่นใจ ใช้ดี ปีก่อน ต้อนรับ กลับแล้ว แก้วน้ำ ย่ำเท้า เข้าไป ไม่ยุ่ง กรุ๋งกริ๋ง ฉิ่งฉับ รับน้อง ร้องเรียก เปียกโชก โป๊กเป๊ก ต่อไปให้นักเรียนฝึกอ่านประโยคนะคะ นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ ประโยคที่หนึ่ง แม่ไก่ออกไข่ ประโยคที่สองน้ำใสวิ่งนำหน้าภูผา ประโยคที่สามภูผาและน้ำใสหัวเราะดังลั่น ประโยคที่สี่ น้ำใสป้อนน้ำแข็งกดให้ใบโบก ประโยคที่ห้า ใบโบกชูงวงแต่ใบบัวแกว่งหาง นะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ พบกับคุณครูได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะนักเรียนทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ